สวัสดีครับ ผมช่างเล็กปืนยิงปลาครับ มาให้ดูตัวใหม่ครับ ทรงเดิมครับ ตัวที่บอกเปลี่ยนโฉม งานก็จะประมาณนี้ครับ ตัวนี้ยังทำสีไม่เสร็จครับ ประกอบจะประกอบเทส ลายไม้ พอดูได้ไหมครับ สนใจงานปืนทักแชทได้เลยครับ เฟซบุ๊ก ช่างเล็กปืนยิงปลา ลายไม้ ชอบครับทรงนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ